สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอามื้อนี้นะครับพ่อใหญ่เปียกมาไถพวนไถนานะครับไถพวนแล้วก็สิได้ว่านข้าวว่านน้ำโอ้ลืมสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวเด้อครับเด้อสุขุสุคนโดยกับทั้งเมียนมากัมพูชาไต้หวันหมดนี่แหละพิเศษสุดกันในประเทศไทยเฮานะครับเด้อเอามื้อนี้ครับรถไถน้อยเจ้าแลดดงหรือรถไถดัดแปลงนี่ครับนะครับ หลังจากมาไถนาแล้วคำวอดทำงานหนักครับ ปรากฏว่ามื้อนี้นะครับ ผมสิพามาเบิ่งนะครับ แกนนะครับ แกนคันยกชุดผานหลังขาดครับ นี่คือจุดอ่อนครับ จุดอ่อนของรถไถน้อย อันทำงานหนักแกนนี่ครับ แกนคันยกชุดผานหลังนี่ครับนี่ใบพ่วนนี่ละนะครับ ขาดนี่มันเป็นยังไงขาดนี่ครับนี่เห็นบ่ครับนี่แกนยาวมานี่คือแกนคันยกครับชุดผานหลังนี่มันขาดครับนี่เห็นบ่ครับนี่คือก้านกระบอกไฮดรอลิกนี่ก้านให้กระบอกไฮดรอลิกนี่กระบอกไฮดรอลิกนี่แกนมันขาดครับนี่เห็นบ่ครับ นี่ออกจากนี่นี่ออกจากนี่นะครับ วิธีเฮ็ดวิธีแก้เฮ็ดจังไดล่ะนี่คือจุดอ่อนล่ะครับนะครับ รถไถน้อยอันเฮาทำงานหนักยกหรือกดนะครับ นี่เห็นบ่ครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้องนะครับสิบ่ปิดบังเด้อครับเด้อต่อไปก็สิพ้อเบิดทุกคนนะผู้ใดเอาไผมีรถไถน้อยดัดแปลงก็สิพ้อเบิดทุกคนล่ะครับ เพราะว่าเฮากดตลอดนะครับบ่แม่นว่าง รถไถใหญ่เขาสิว่างซื่อๆแต่ว่ารถไถน้อยนี่ มันต้องกดครับ กดนี่กระบอกไฮดรอลิกหลังนี่ มันสิทำงานกดอันบ่กดก็บ่เข้าต้องกดแล้วก็กดก็เกิดแรงดันครับนี่ครับ ขาดออกเลยครับนี่นั่นนี่แล้วมันยกบ่ได้วิธีแก้ให้จังไดครับ เปลี่ยนเพลาเลยครับเด้อเปลี่ยนเพลานะเปลี่ยนเพลาเปลี่ยนแกนคันยกนี่เปลี่ยนเบิดสุดเลย เชื่อมกับบ่อยู่เด้อครับ เพราะว่าแรงยกมันหลายนะจากนั้นกับอันเป็นไปได้กับเปลี่ยนแกนให้มันใหญ่กว่านี้ครับ จาก1 นิ้ว อันนี้แกน1 นิ้วครับนี่นะครับ แกน1 นิ้ว ให้มันเป็น นิ้วเคิ่งให้มันบักใหญ่เลยครับก็สิได้ แก้ปัญหาครับ นะ ขั้นตอนเขาก็เอา กีบรัดเอาสลักออกซะนี่ เอาสลักออก สลักขั้นดึงขั้นยก ออก ทั้งสองข้างครับ จากนั้นก็เอาเชือก นี่ครับ เชือก ยก นี่ขั้นยกขึ้น นะครับมามัดไว้ นะครับ แล่นไปหาร้านนะครับ ร้านเหล็ก นะ ให้เขาเปลี่ยนให้ เชื่อมนี่บ่อยู่แน่ครับต้องเปลี่ยนแกนอย่างเดียว นี่คือปัญหาครับ นี่สองเที่ยแล้วครับนี่ รถไถน้อยพ่อใหญ่เปียกนี่คือจุดอ่อนครับ นะเอา เกล็ดเล็กๆน้อยๆ พ่อใหญ่เปียกก็เอานำมาฝากครับฮักสุขุสุคนนั่นแหละ ผู้ใดคอมเมนต์มาผู้ใดโทรมา ติดตามพ่อใหญ่ร้องให้แน่ครับผมก็ติดตามให้อยู่บอกเบิดนั่นละ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดบ่เฮ็ดนั่นเฮาก็ บังคับเพิ่นบ่ได้เพราะว่าเฒ่านำกันเบิดแล้วนะครับ เอา ดีใจนำครับได้ยินข่าวว่าลูกชาย พ่อใหญ่หลวงว่าส่งหลายแล้วครับเดี๋ยวนี้ผู้เพิ่นนั่นโทรติดตาม มาหาพวกผมหรือโทรบ่ติดก็มาหาพ่อใหญ่เปียกกะ ผมเฮ็ด ส่งไปแล้วล่ะครับว่าซั่นอ้าวดีใจนำ เอาให้ได้เข้าหลายๆเด้อครับเด้อจากพ่อใหญ่เปียกครับสวัสดีครับ